เบา
เป็นคนคิ้วต่ำเหมือนกันนะคะ
ๆทำไมครับ
คือไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่หัวเถิกแต่เขาเรียกว่าคิ้วต่ำ
ครับ
โง่เฮงดี
ใช่ใช่ นะคะปากไม่ต้องค่ะ
อ๋อครับ
แต่งหน้าโทนอะไรคะ
โทนอะไรดีอ่ะ
อืม เน่เน่
เน่เน่
ฮะ
เน่เน่
เน่เน่
เน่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 
คีบลุกนิดนึงวันนี้แต่งตัวดี
พี่เป๊กคะ
ครับผม
พี่เป๊กมีขนตรงนี้อันนึงอะค่ะ
ถอนเลยครับ
ซึ่งมันโด่งมา มันโด่ง
คนเรียกโดดนะครับ
ใช่ค่ะมันงอกออกมาเส้นเดียวอะค่ะจะให้กูทำไงคะ
เด็ดแล้วครับผม
มันไม่ออกค่ะคือเพื่อเล็บยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยมีใครมีแหนบไหมคะ
นี่ป่ะครับ ดึงแล้วครับ
เฮ้ยออก
อื ม
เออไอ้นั่นแหละมันกวนใจฉันมากเลยแก
แล้วครับ
เฉดแต่ว่าเบาๆไม่ต้องเยอะนะคะก็จะได้มีโหนกนิดนึง
ได้ครับ มีโหนกครับ
ใช่ นี่ล่าสุดฉันก็แต่งหน้า ก็แพรวก็แต่ก็แต่งอยู่แล้ว ตามให้ แพรวแต่ก็แต่งมาแล้ว ก็จะแบบหน้าเป็น burn burn แบบ burn burn
เบิร์น เตาแก๊สระเบิดก็เลย burn หน้าเรา
หรือไม่ก็ปาก burn สองคนนี้ใครปากสั้นกว่ากันคะ
ครับ
พอกันนะกูว่านะคะ เดี๋ยวกูก็พูดเพราะเดี๋ยวกูก็พูดกูมึงกับมึงนี่ยังไงของกู
เออ
เออ
ดีไหมครับ
มันก็จะแบบเหมือนแดดเผานิดนึงไง
เอาเลยครับ
หน้าผากหน้าผาก
หน้าผากไม่ใช้แป้งเปลืองมากเลยนะคะ
ไม่หรอกครับ
พื้นที่มันเยอะ
เอ้ยทำไมดาต้องแต่งให้น้องฉันไม่เข้าใจ
เป๊ก